สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับวรชัยฟาร์มครับวันนี้ วันนี้อยู่ที่สวนฟักทองนะครับของปีหนาน แล้วก็ของเจ้าสัวเนาะ แล้วก็มีของสายัน นะครับวันนี้เขาเนี่ยรวมกันวันนี้ก็มาเก็บฟักทองนะครับ ก็ที่ทำพร้อมของวรชัยฟาร์มเนาะวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศแล้วก็มา พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าวิธีการเก็บฟักทองนะขออนุญาตกันจะได้ นี่วรชัยฟาร์มจะกลับกล้องให้ดูเนาะ นี่นะครับโอ้ อันนี้แกนค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะครับ นี่
เจ็บข้อศอกอะ
นี่พอเทียบกับมือวรชัยฟาร์มนะครับ นี่น่าจะมีประมาณสี่โลห้าโลได้นะครับ นี่ นี่นะครับ เจ้าสองเจ้าของเจ้าของสวน สวนนี้มีประมาณอยู่สองไร่นะครับหนึ่งพันสองร้อยต้น เขาปลูกนะครับ นี่
โอ้ถ้ามันหมดตายนะมันได้เป็นตันมันนะ
โอ้ถ้าบดตายได้หลายเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าวิธีการเก็บฟักทองเขาเนี่ยกันจะได้เนาะ
ก็มือเด็ดจ้ะ
นี่ครับเดี๋ยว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  นี่นะครับ เบื้องต้นก็ดูตีควันมันนะครับ นี่เนาะมันได้ละเริ่มแก่ละนี่ดูตูดมันตัวนะครับ มันจะสีออกมนๆแล้วก็หักนี่นะครับ ง่ายๆเพื่อนๆไข่ก็ทำได้ นี่นะครับ มนละแก่ละ หักนะครับ ก็วันนี้ก็ราคาก็วันบริษัทฟาร์มยังบอกขอบอกเลยเนาะเดี๋ยวมันแรงกันนะก็เฉลยเนาะ นี่ครับ ง่ายๆเนาะเพื่อนๆ
โอ้แค่นั้นก็ได้แล้วน้อง
กล่องนี้ก็ได้ นี่นะเพื่อนๆฮักอีเนาะ นี่นะครับ
พี่บอกคอบอกสูตรไปเงี้ย ฮักหันเจ็บมือกะ เออตันกินนะจีนั่นนะ
ก็ดีน่าจะมีแหมรุ่นหนึ่งนะครับน่าจะมีสองรุ่นเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นเนี่ย
นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวมันจะเสียก้า เนี่ยมันดีๆก้า
นี่เจ้าของสวนเนาะ กับเจ้าสัว เจ้าสัวน้อย แล้วก็มีปุ่นนะครับสายันไหนมันจำไว้
ได้หมดแล้ว
ก็วันนี้เขาเก็บแล้วก็มี เอ่อปอก้าเขามาซื้อถึงถึงหน้าบ้านนะครับวันนี้ ก็ช่วงนี้แล้วฟักทองราคาค่อนข้างดีเนาะ ก็ นี่นะครับบรรยากาศ สวนฟักทองเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวอย่าไปเก็บของวรชัยต่อ แล้วก็เดี๋ยวตอนจ้างขึ้นรถเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ดูบรรยากาศแถมรอบนะครับ ต่อนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็เป็นการเก็บฟักทองเนาะนี่วรชัยฟาร์มกับสวนของเพื่อน นี่ก็ สองไร่นี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเนาะ การเก็บขึ้นรถ นะครับ นี่ นี่นะครับเก็บขึ้นรถกันอีเนาะ เก็บกล่องไว้กล่องไว้นะครับแล้วก็ ผมมาขึ้นรถไถแล้วก็มาลงกล่องไว้มกำนะครับนี่เนาะ นี่นะครับ ขึ้นรถไถ ที่มีรถไถมี เออเทรลเลอร์ตั้งหลังนะครับมันง่ายดีเนาะ ง่ายเวลาเราจะลงไว้ขึ้นมันง่าย ยกขึ้นต่ำยกสูงลงต่ำได้ นี่เนาะ เก็บนะครับกล่องอีแล้วก็ เอามากองไว้นะครับรอ ปก้าออกมา เอาขึ้นรถเนาะ ก่อนขึ้นรถเขาก็มีการจัง เดี๋ยวก็จะแนะให้เพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูผมรอบนะครับ นี่นะครับ กะกองมานี้เนาะ ก็ยังบุหูเดี๋ยวว่าน้ำหนักประมาณตอนไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสวนของที่ของเพื่อนวรชัยฟาร์มนี่เนาะ ของเจ้าสัวน้อยนะครับแล้วก็ มีของคุณอำนาจแล้วก็ของ คุณสุริยันนะครับอันนี้เขาทำหุ่นกันเนาะ นี่นะครับ ก็รอดูเนาะ นี่นะครับมาแล้วเพื่อนๆ ถอยมา มีอยู่ประมาณตอนนี้ก็น่าจะสามกล่องเนาะ นี่
ยังยาก
ได้แล้ว มีกันใหญ่ๆอยู่ลุ่มปุ่นนะครับเดี๋ยวจะให้ ทายให้เพื่อนๆดูเนาะ
โอแกต้องเอกตัว
นี่ นี่นะ
เออ
ต่อครับเพื่อนๆนี่กลับมาถึงสวนฟักทองของวรชัยฟาร์มนะครับอันนี้กำลังเก็บของวรชัยฟาร์มอยู่เนาะ ก็นี่เก็บเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะเก็บใส่ไต เอาขึ้นรถนะครับไปตีเดียวก็ของเปื่อนตะกี้นะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาพอ ของวรชัยฟาร์มตีกล่องไว้เนาะ นี่นะครับ ก็มีหลายกล่องนะครับมีทั้งบนบนก็มีนะครับ นี่เนาะนี่เป็นกล่องแรกเนาะ นี่นะครับ ก็แกนกระป๋องใหญ่เดี๋ยวจะจังพอว่าน้ำหนักประมาณต่อใดเนาะ นี่บางเพก็มีนะครับเป็นกล่องกล่องเนาะ เราก็ปิดควันแล้วก็กล่องไว้แล้วก็ขนนะครับ นี่นะครับ เป็นกล่องกล่องนี่เนาะ นี่นะครับปุ่นกล่องนะครับ แล้วก็มีทั้งบนปุ่นนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับอันนี้ก็มีแกนน้อยแกนใหญ่เข้ากันไปนะครับแกนใหญ่กับมีแกนน้อยกับมี นี่เนาะ นี่ก็ป้าเพื่อนๆมาดูเนาะ บรรยากาศการเก็บฟักทองนะครับเก็บมาน้ำแก้ว นี่นะครับลูกใหญ่ก็มีลูกน้อยก็มี จะอยู่ที่ประมาณสองโลขึ้นไปนะครับมีอยู่ นะครับ อันนี้เป็นพันทองอำไพนะครับฟังนี่ ทองอำไพสี่สองหกนะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตอนเอาขึ้นรถนำแถมรอบเนาะนี่ก็ เพื่อนๆดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศไปก่อน นี่เนาะ นี่นะครับ ดีครับเพื่อนๆมาต่อกันเลยเนาะ กับบริชัยฟาร์มมันมาครับ นี่ก็มาเก็บ เก็บฟักทองมาน้ำแก้วนะครับขึ้นรถอยู่นะครับนี่มีปากกามาครับถึงตีเลยนะครับวันนี้นี่นะครับ
ราคาดีไม่ต้องงอตลาดแหละ
ครับตอนพาฟักทองราคาดีนะครับปอกาจะมารับซื้อถึงตีเลยเนาะ นี่นะครับก็มีทีมงานเจ้าสัวนะครับมีท่านสอสุริยัน
บ่อลงไปข้างนอกไง
นี่นะครับ เก็บนะครับ นี่นะครับขึ้นรถนี่เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะป้าเพื่อนๆไปดูเป็นเคงๆเนาะอันนี้ก็มีตัวกวนนะครับนี่เด็กชายบอส นี่เด็กหญิง ฟองเบียร์ นี่นะครับใส่อีเนาะ นี่นะเก็บใส่นะครับ เก็บใส่กิโลเนาะ
ไปหาไปพอพอพอเล่นเล่น
เก็บใส่กิโลนะครับนักนะครับฟักทองนี่มันจีเบานะนี่เข่งตะอีกับไปสามสิบโลแล้วนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ เข่งนี่สี่สิบเอ็ดโลนะครับโอ้ นี่นะครับก็เอาเอาขึ้นรถเนาะเลี้ยงไปส่ง น่าจะตลาดไทยนะครับ ใส่ เก็บขึ้นรถนะครับ นี่แต่จังวรชัยฟาร์มถอยมาใหม่วันนี้แหกเลยนี่ แหกหมัน ราคาดี
นะตอนห้าบาทห้ามจ่ายแหละ
ฮ่า นี่ราคาดีนะครับ เบิดช่วงท้ายๆคลิปก็เนาะไม่จะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ทีมงานได้ละโลกิโลละกี่บาทนะครับอย่าบอกยามแมลง นี่นะครับ บรรยากาศเก็บขึ้นรถเนาะ นี่ได้ละ
ร้อยละ หกร้อยแล้ว ครับ โอ้โห สุดยอดแล้ว
นี่นะครับที่การเลี้ยงเนาะ เลี้ยงเจริญไปนะครับ
ตันได้แล้วก็ น้ำหนักมันดีแต่นี่ เฮ้ย โอ้ยได้สักสามพันนะ ผมน้ำหนัก
<laughs> บอกค่าคนกลางบอกว่าใครได้นักๆนะครับช่วงนี้ เป็นราคาดีนะครับ นี่กันหลวง
เก็บอันนี้มดก็ปลุกไม้นะ
ครับเดี๋ยวจะปลูกไม้อยู่
แน่เดี๋ยวละละ
แต่ไม่ละ
อ่า
ครับ สิบสองหรอ
นี่ห้าห้าแกนหกแกนนะกันนี่
ครับบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวเต็มรถแล้วเดี๋ยวว่าใช้ฟาร์มจะทายพร้อมรอบนะครับวันนี้เนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆวรชัยฟาร์มครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเต็มลำเนาะ นี่นะครับ นี่เนาะ ครับ ก็เต็มแล้วเนาะวันนี้ปอก้าเขาก็จะแพ็คเขาจะลงไปส่งที่นครสวรรค์นะครับอันนี้วรชัยฟาร์มก็ทายหุบไม่พอเนาะ นี่นะครับเต็มลำ เต็มลำนะครับนี่เนาะ ก็ใส่รถแล้วก็ดูสวยงาม ครับสวยงามดีเนาะนี่ ก็เบ็ดเซ็ตน้ำหนักรวมกันได้ประมาณสองตันนะครับสองตันสี่ดิ สองพันสี่ร้อยกิโลนะครับนี่ นี่ครับนี่หัวใหญ่ๆเนาะ แค่นี้ใหญ่เลย ก็จบไปแล้วเนาะ สำหรับ งานไทยทำฟักทองทองอำไพ สี่สองหกของวรชัยฟาร์มนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวแรงๆได้สรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าลงทุนต่อใดนะครับ ราคากี่บาทเดี๋ยวจะแจ้ง แจ้งคำรอบเนาะ ครับผม